Maloch ปรับใหม่เก่งไหมไม่รู้ รู้แค่ว่า carry กูใส่กันยับ ใช่ค่ะ carry สอง คือเรื่องมันเป็นงี้ แย่งเลนกันได้แหละ เหมือนไฮยาเตะจะกดก่อนนะนะ ไวโอแย่งและไฮยาเตะเขาก็ไม่ยอมไง อืม คือฉันอยากเล่น Maloch off คือ แต่ถ้าจะให้ไฮยาเตะไป roam เนี่ยฉันว่าเขาไม่ออกของ roam แน่นอน แล้วมันจะเป็น carry สอง มันจะไม่มีใครเกิดก็ต้องเสียสละให้ไฮยาเตะไป offlane นะนะ เออ และก็ใส่นัวกันตั้งแต่ตอนนี้เลย โอ้โห เอานะ คนกันเอง ทำอะไรสงสารยุ้ยกับซิลหน่อยเถอะ เอาแหละหวังว่าทุกอย่างจะเริ่มได้ด้วยดีนะ โอเค กูถอนคำพูด ได้กลิ่นความชิบหาย ฮ่า ไม่เป็นไรอาจจะโดนดาบเขียวลิกเตอร์จิ้มก็ได้ หวานหวานอืม เพนไปล้วงฮายาที่เลนบนและเหมือนจะโดนป้อมตีตุย ถ้าโดนป้อมตีเหมือนเราจะไม่ได้ตังค์ shutdown นะ ฮ่อ สวยงาม จ้า อะไรคือการที่ล้างแม่งมาตอนกูตายพอดีวะ แม่งเอ่ย ตัวซีซีก็หนาชิบหายและล้างเกมนี้แม่งก็กากกาก และนั่นวงอะไรวดีเพน อะไร โทษทีฉันขอโฟกัสลิกเตอร์ก่อนนะไฮยาเตะ ฉันมั่นใจว่านายสวนได้ โทษทีนะคือ carry มันสองอ่ะ ฉันไม่รู้จะปกป้องใคร ศูนย์สี่สี่ แล้ว และเนี่ยอะไรวะเนี่ย ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยไอ้คนที่มันทะเลาะกันทำไมไม่เปิดไมค์ด่ากันมาเลยว่าจะพิมพ์กันเพื่อ และกูเข้าแล้วโดนใส่แก๊กหมุนสามร้อยหกสิบองศาและและและเพื่อนกูอยู่ไหน เพื่อนก็อยู่กับลิกเตอร์ แจ๋ว อย่าด่ากันเลย เคลียร์เลนกันก่อน อย่าทำมันหรอกมันหรอกรู้สึกเหงาเอะ ฆ่ามัน เออ โอ้ยได้ shutdown สักที โอ้ยเพื่อนได้ก็ชมกันหน่อยเถอะฮายา อ้า แตกกันยกตี้ ทำไงดีเนี่ย เออไฮยาเตะแลกสจวตไปแล้ว ได้ shutdown มา อืม ต้องหา shutdown กาลีให้ได้แฮะ มึงอย่าทำ mage กูขอร้อง มึงอย่าทำ mage กูขอร้อง แล้วมันวงอะไร อะไร อะไรนี่ ดูดและยังไง เพจมันโยนว่ะ และเหมือนแก๊กติดปะ ใช่ปะ ดูใน map แล้วคลิปบท ใช่ไหมแก๊ก สวัสดีจ้าเพื่อนแก๊ก อะไร ดูด พี่มีล้าง ปาด นี่แน่ นี่แน่ เออ ฉันว่า Maloch ปรับใหม่อ่ะควรไปยืน off ไม่ใช่ roam ไฮยาเตะเขาใบ้หวยว่ะเจ้าพ่อไฮยาเตะ ใครเชื่อก็ลองซื้อดูนะ แต่ตอนเนี้ย ฉันขอลองอะไรหน่อย สวัสดีลิกเตอร์ ปาดโดนและ อืม ขอย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อมสามร้อยหกสิบองศา ฮู้ และฟิกเข้าไปปาด ชี มันอมตะทัน เดี๋ยวโซนให้ ไล่ให้อยู่ อย่ามายุ่งกับมังกรของฉันนะพี่เอก อืม ได้ไหม Dark Slayer ดิ หรือว่าเกมจะพลิกได้นะ แก๊กดึงลอดช่องมา ฟิกดูดแต่กูโซนหลังให้ มึงไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อนกู เออ และทำกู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 อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู เออ พลังแห่ง carry สองได้สำแดงฤทธิเดชเดชาและเพน อะไรนี่ ปาด เอ้าทำไมกูปาดไม่ออก เอ๊ะ เมื่อกี้กูติดใบใครเพนหรือลิกเตอร์ ฝั่งนู้นแอดตุยกับโลมตุย เรา carry สองที่เลือดน่ารักกันหมดเลย เราจะทำยังไงดีหืมฝั่งนู้นมันมี fighter ค้ำไม่อยู่นะ และโอ้โห เอ็ม สิบหก เต็มหลังยุ้ย และยังไงซิวซิวซิวเข้าไป shutdown ได้และยังไง มันม่วงตี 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 สู้ๆ มันม่วงสู้ๆ และไวโอเลตกับพยาเตะยังไงพยาเตะเสียเคียว และมันม่วง โอ้โห วี อาร์ Champion ว่ะ ฮายากับไวโอเป็นแค่ตัวล่อ carry ตัวจริงอยู่นี่ สีม่วงๆเนี่ย ด้วยความที่มันเป็น diamond มันก็จะฮาหน่อย โอ้โห ที่สอง กูแจกขนาดนี้ที่สอง บารมีโรมมิ่งอะนะ ถึงอาจจะมีกระทบกระทั่งกันหน่อย แต่ฉันก็ชอบทุกคนนะ ขอบคุณมากจ้า ก่อนจะขึ้นคอมนี้ฉันว่าเราจะได้คลิปอีกหลายคลิปไปแหละ ว่าแต่ฉันว่าฝั่งนู้นนอนไม่หลับแน่ แพ้ได้ไงวะ กฎข้อแรกของการเล่น อาร์ วี นะ ไม่ว่าทีมจะชิบหายแค่ไหน คุณก็อย่ากดยอมแพ้ เพราะจริงทีมฉันนี่มันส่อแววนรกตั้งแต่ต้นเลย แต่ก็พลิก fight ได้เพราะว่าไทย fight เดียวอยู่แล้ว ถึงไวโอกับฮายาจะแซกกันหน่อย แต่พวกเขาก็อยากชนะนะ เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า Maloch เก่งไหมไม่รู้ รู้แค่ว่าฝั่งนู้นน่าจะนอนไม่หลับ <laughs> แพ้ได้ไงวะ แล้วกูชนะได้ไงก่อน